ครับวันนี้วีระไลฟ์สไตล์กันว่าพี่พาน้องมาเที่ยวสวนหินผางามนะครับเด้อ นะครับเป็นหินงามหลายนะครับเป็นคุนหมิงเมืองไทยครับผมอยู่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับเด้อเป็นวนอุทยาน ผางามครับผมบ่ชอบต้องไปเที่ยวไกล เที่ยวแค่อยู่เมืองไทยนะครับบ่ต้องไปฮอดประเทศจีนนะครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผมเป็นสวนหินอย่างงามครับ ครับนี่ก็คือ สวนหินผางามครับอำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับผมไปกับวีระไลฟ์สไตล์ครับผม ครับช่วงนี้วีระไลฟ์สไตล์กำลังเข้าเขตวนอุทยานผางามนะครับ เป็นบันไดขึ้นไป พาพี่พาน้องไป พาพี่พาน้องนะครับ บนหลอบวนอุทยานผางามห้องนี่แหละ ตรงนี้เป็นหลืบหินนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาจะย่างลัดเลาะไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าสิพอทางออก อันนี้คือเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติครับผม นักท่องเที่ยวมากกับที่ย่างตามนี่แหละครับ มา เป็นพี่เส้นน้องมาเที่ยวด้วยกัน คุนหมิงเมืองไทยครับว่าต้องไปฮอดเมืองจีน อันนี้อยู่เมืองไทยอยู่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยเฮานี่ครับ ครับ นี่คือซอกหินของ วนอุทยานผางามนะครับเด้อ เด็กน้อยนักเรียนก็จะย่างไปทีละคนลอดไป ครับพี่น้องวีระไลฟ์สไตล์กับพี่พาพี่น้อง ลอดเขาไม่ปอกขำคือกัน เบิ่งดู สิไปได้จังได ทุกคนสิปีนบ่ได้นะครับต้องลอดถ้ำไป เป็นถ้ำผาสูง ครับผม สูงอย่างงามเลยครับ นี่คือถ้ำครับท่านผอ.วินัยกำลังสิลอดถ้ำไปครับทุกคนต้องลอดถ้ำตรงนี้ไป ครับเด็กน้อยก็ลอดน้ำก้นผอ.ไป ครับ คนก็สิลอดออกมาทีละคนทีละคนแซงกันก็บ่ได้เด้อหมกนี่ ต้องลอดมาทีละคนทีละคน ครับผมนี่คือความสวยงามของคุนหมิงเมืองไทยครับผมวนอุทยานผางาม อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับเด้อพี่น้องมาเที่ยวกัน ครับผมนี่เป็นถ้ำ ซองดาวนะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติ อยู่ในสวนหินผางามเนี่ยนะครับวีระไลฟ์สไตล์กับที่ผ้าเลาะเบิ่งด้วยครับเด้อ วีระไลฟ์สไตล์พามาเที่ยววนอุทยานผางามนะครับ หรือว่าคุนหมิงเมืองไทยครับผม ปกติคุนหมิงถืออยู่เมืองจีน แต่นี่คือบรรยากาศคือประเทศจีนครับ คือเมืองคุนหมิง แต่ว่าอันนี้อยู่คุนหมิงเมืองไทยนะครับเรียกอยู่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย บ่ต้องไปไกลเด้อพี่น้อง มาจังหวัดเลยไกลๆก็ได้ซ้ำว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ครับ ตอนกลับลงมาพ่อตาเพิ่นกับพาขี่อีต๊อกครับ เขาเอิ้นมันรถอีต๊อกหลายคันบ่ต้องย่างกลับครับพ่อตาเพิ่นสิพาครับ ครับขี่อีต๊อกเด้อพี่น้อง วีระไลฟ์สไตล์ก็สิพาขี่อีต๊อก ไปพุ่นละ หม่องจอดรถที่เฮาเข้ามาพุ่นละ เป็นแถวยาว ค่ารถเพิ่นกับเอาบ่แพงครับคนละ10 บาทเท่านั้น บริการพี่บริการน้องเฮานะครับ เป็นวิถีชุมชนของพี่น้องอำเภอหนองหินจังหวัดเลย ครับวันนี้วีระไลฟ์สไตล์กับพาขี่อีต๊อกไปเด้อครับ ครับ รถอีต๊อกแต่ละคันก็นำแถวกันยาวเหยียดไปครับ คันแล้วคันเราเป็นวิถีชีวิตชุมชนของพี่น้องอำเภอหนองหินครับผมที่พาคณะ นักท่องเที่ยวที่มาชมวนอุทยานผางามครับ หรือว่าคุนหมิงเมืองไทยครับบ่ต้องไปฮอดเมืองจีน วันนี้พ่อตาเพิ่นสิพาครับไป ครับผม